แต่งหน้าติดทนทั้งวันเวอร์ ให้ความชุ่มชื้นแบบเต็ม max มากๆเลย กระจายและกักเก็บน้ำในเซลล์ผิวได้ถึง ห้า เท่า ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง pawarita นะคะ วันนี้นะคะพรก็อยู่ที่ภูเก็ตนะคะมาพักผ่อนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ลืมที่จะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพรก็จะมารีวิว Product ตัวหนึ่งนะคะ ที่พรแอบซุ่มใช้มาเป็นระยะเวลาประมาณ สาม สัปดาห์แล้วนะคะ แล้วจะบอกว่าการมาเที่ยวภูเก็ตครั้งนี้นะคะพรมีผิวที่สุขภาพดีมากๆ ใช้คำว่ามากๆนะคะ แต่งหน้าติดทนทั้งวันเวอร์ การที่จะมีผิวที่ดีนะคะมันเริ่มต้นด้วยการที่มีผิวที่ชุ่มชื้นค่ะทุกคน เพราะการที่มีผิวที่ชุ่มชื้นนะคะ มันจะทำให้แต่งหน้าติดทนแต่งหน้าง่ายนั่นเอง โดยสกินแคร์ที่จะมาช่วยเราในเรื่องนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Eucerin Aquaporin Gel Cream และครีมนะคะอ่ะเดี๋ยวขอรีวิวเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะพรแอบซุ่มใช้มาประมาณ สาม สัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ จะบอกว่าพรอ่ะประทับใจน้องเขาตั้งแต่แว็บแรกที่ใช้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าสูตรที่เป็นครีมนะคะ เขาก็ไม่ทำเนื้อให้มันหนักจนเกินไป และจะบอกว่าตัวเจลครีมนะคะ ถ้าเพื่อนๆเอาไปแช่ในตู้เย็นแล้วก็เอามาทาหน้านะคะ คือมันจะฟินมากๆเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อาจจะมีความคิดว่าเฮ้ยสูตรเจลครีมอาจจะให้ความชุ่มชื้นได้ไม่ดีเท่าสูตรครีมนะคะ คือจะบอกว่า สอง กระปุกนี้นะคะ เขาทำสูตรมาได้แบบเข้มข้นมากๆนะคะ ให้ความชุ่มชื้นแบบเต็ม max มากๆเลย และตลอดระยะเวลาที่พรทดลองใช้มานะคะ ทุกคนคือไม่มีสิวอุดตันเกิดขึ้นเลยนะคะ ไม่มีการแพ้ไม่มีการระคายเคืองใด ๆ เลยนะคะ แล้วแบรนด์เขาเคลมมาว่าผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางก็สามารถใช้ได้ อันนี้คือไม่เกินจริงเลยค่ะ โอเคค่ะ พูดความรู้สึกไปหมดแล้วนะคะ ว่ารู้สึกยังไงต่อเจ้าน้องคนนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้นะคะ ดีกว่าสกินแคร์ตัวอื่นยังไงค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Eucerin Aquaporin Gel Cream หรือครีมนะคะ เขาใช้เทคโนโลยี Glycerin Glucoside Hydro Booster ค่ะ ซึ่งเจ้าตัว booster ตัวนี้มันก็จะเข้าไป boost และล็อกน้ำระดับเซลล์ผิว กระจายและกักเก็บน้ำในเซลล์ผิวได้ถึง ห้า เท่า ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ที่เขาทำได้แบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเทคโนโลยี จี จี Hydro Booster ตัวนี้เขาเข้าไปช่วยกระตุ้นการสร้างท่อให้เป็นประตูส่งน้ำระหว่างเซลล์ผิว ทำให้เวลาเราเติมน้ำเข้าไปในผิวน้ำเนี่ยจะสามารถกระจายและเข้าไปสู่เซลล์ผิวได้ลึกมากขึ้นทำให้กักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น แน่นอนนะคะ เมื่อหน้าเราชุ่มชื้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าหน้าเราจะหมองคล้ำระหว่างวันหรือเครื่องสำอางจะหลุดหรือเปล่า และอีกสิ่งหนึ่งที่พรให้ความสำคัญมากๆนะคะ ก็คือน้องเขาไม่มีสีไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมนะคะ gentle มากๆนะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆก็สามารถที่จะใช้ได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก่อนแต่งหน้าพรก็ได้ใช้ Eucerin Aquaporin สูตรเจลครีมนะคะ เพราะในตอนเช้าเนี่ยพรจะชอบใช้เจลครีม แล้วก็ตอนกลางคืนพรก็จะใช้เป็นสูตรครีมนะคะ จะบอกว่าทาตัวนี้นะคะ แล้วแต่งหน้าออกไปใช้ชีวิตทั้งวันนะคะ หน้าก็คือยังชุ่มชื้นทั้งวัน ตกเย็นหน้าก็คือยังมีความแบบฉ่ำวาว แล้วก็อิ่มน้ำอยู่เหมือนตอนแรกที่ทาเลยค่ะ และพรมั่นใจนะคะว่าคนไหนที่มีปัญหาผิวแห้งผิวลอกนะคะ ตัวนี้คือเอาอยู่หมัดแน่นอนค่ะ นอกเหนือจากเทคโนโลยีเฉพาะของ Eucerin อย่าง จี จี Hydro Booster นะคะ เขาก็ยังใส่ Natural Moisturizing Factor นะคะ ซึ่งเป็นสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ และก็ยังมีกลีเซอรีนที่ช่วยเติมน้ำให้ผิวและล็อกความชุ่มชื้นได้ทันที ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ อย่างที่พรบอกไปนะคะ ว่าเขามีทั้งสูตรเจลครีม แล้วก็สูตรครีมนะคะ เพื่อนๆสามารถไปเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมตามสภาพผิวของเพื่อนๆได้เลยนะคะ เพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ยเขาเป็นทั้ง day and night cream เลยค่ะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ประสบปัญหาผิวแห้ง ผิวลอกง่ายนะคะพรอยากจะแนะนำสกินแคร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เหมาะกับผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย แล้วก็ผิวลอกมากๆ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Eucerin Ultra Sensitive Hyaluron Cleansing Gel ซึ่งจะเป็นเจลล้างหน้าที่ช่วยเติมน้ำให้กับผิวตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าเลยทีเดียว เพราะ Key Ingredient ของเขานะคะก็คือไฮยาลูรอนนั่นเอง ตัวนี้นะคะเหมาะกับผิวแพ้ง่ายอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเขาเหมาะกับผิวแพ้ง่ายแล้วเขาจะทำความสะอาดได้ดีหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางที่ตกค้างหรือสิ่งสกปรกที่อุดตันตามรูขุมขนเรานะคะ เขาทำความสะอาดได้หมดจดจริงๆ แต่ยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราอยู่ได้ดีมากๆ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่มีผิวแพ้ง่ายและผิวแห้งมากๆนะคะ เพื่อนๆอย่าใช้โฟมล้างหน้านะทุกคน เพราะว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยมันจะทำให้ผิวแห้งตึง แล้วพอผิวแห้งตึงเนี่ยมันก็จะยิ่งเกิดการระคายเคืองได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นหันมาใช้พวกที่เป็น cleansing gel แบบนี้คือมันจะเหมาะกับสภาพผิวมากกว่าค่ะอ่ะพรขอกลับมาที่น้องคนนี้นะคะ เพราะว่าพรอยากจะมาบอกโปรโมชั่นพิเศษเพื่อนๆค่ะ เพราะทาง Eucerin นะคะได้จัดโปรโมชั่นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนี้ อย่างตัวนี้นะคะ Eucerin Aquaporin Gel Cream และครีมมาในปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ คือจะบอกว่าได้กระปุกใหญ่แบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วคุณภาพก็คือคับแก้วมากๆ หาซื้อได้ที่ไหนนะคะ หาซื้อได้ที่ Watsons Boots Lazada Shopee นะคะ หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูเซอรีน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะอ่ะ สุดท้ายนี้แล้วนะคะ พรก็หวังว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบาง หรือประสบปัญหาผิวแห้ง ผิวลอกอยู่ในขณะนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อของเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พรขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย